ครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมบอลไข่แหลมจากศูนย์พระเครื่องไอ้ไข่กุมารเทพแดนใต้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผม จะพาทุกท่านมาชมนะฮะ ลอยองค์ไอ้ไข่ขนาด 3.5 เซนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในรุ่นปี 63 นะครับอันนี้เรียกว่ารุ่นเหนือดวงนะครับผมเดี๋ยวมาดูที่ตลับกันก่อนนะครับผม มาดูที่ตลับนะครับนี่ฮะ ตลับของเขานะฮะจะเป็นสีแดงอย่างนี้นะครับเขียนว่าไอ้ไข่รุ่นเหนือดวงวัดมะกอกเหนือ นะครับผมอำเภอควนขนุนนะครับ ปลุกเสกณถ้ำฉัตรทันบรรพต เขาอ้อจังหวัดพัทลุงนะครับต้นกำเนิดกุมารทองของไทยอันดับหนึ่งนะครับปลุกเสกที่นี่เลยนะครับ รายการนี้นะครับเหนือดวงนะครับถือว่าเป็นไอ้ไข่ดวงจิตแท้ๆของไอ้ไข่นะครับผมการันตีได้เลยนะครับเพราะว่าเจตนาการสร้างดีปลุกเสกดีพิธีใหญ่มากนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ารายการในนี้มีอะไรบ้างนะครับ สำหรับ 3.5 เซนนะครับตอนนี้นะฮะ ก่อนหน้านี้ได้หมดไปนานแล้วนะครับตอนนี้มีรุ่นใหม่เข้ามาก็คือเหนือดวงเดี๋ยวเรามาดูรายการกันเลยครับว่ามีเนื้ออะไรบ้าง ที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับจะมีทั้งหมด6เนื้อ นะฮะมาดูเนื้อแรกกันก่อนเลยนะฮะเอาเป็นเนื้อตั้งแต่เนื้อธรรมดาสุดก็คือจะเป็นเนื้อทองชนวนนะฮะมาดู คู่นะฮะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับผม นะฮะคู่นะฮะ เนื้อนี้นะครับเขาเรียกว่าเนื้อชนวนเขาอ้อนะฮะนี่ฮะ ใครที่ชอบเนื้อดูแบบนี้นะครับสวยๆคลาสสิกนะฮะดูโบราณโบราณ นะครับผม เนื้อชนวนเขาอ้อนะครับแจ้งได้นะครับผม ราคานะครับอยู่ที่890นะฮะ890นะฮะโทรแจ้งผมได้เลยนะครับถ้าชอบรายการนี้นะครับรายการต่อไปมาดูนะครับผม โปรดจำชื่อเนื้อนะครับมาให้ผมด้วยนะครับเวลาที่จะสั่งวัตถุมงคลนะครับผม รายการต่อไป เนื้อทองเทวะอ้าวเดี๋ยวมาดูเนื้อทองเทวะกันบ้างนะครับ นี่ฮะ เนื้อทองเทวะอันนี้ผมชอบมากนะครับจะออกสีทองเลยนะฮะ ทองอารามเลยนะครับ และสีสม่ำเสมอกันทุกองค์นะฮะผมลืมบอกไปว่าใต้โค้ดต้องมีใต้ฐานต้องมีโค้ดแบบนี้นะครับลองดูให้ดีนะฮะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะฮะ ดูนะฮะใต้ฐานยิงเลเซอร์นะฮะชัดเจนนะฮะมีโค้ดนโมนะครับแล้วก็ ยิงเลเซอร์ตัวเลขด้วยนะครับผม นะฮะชัดเจนนะฮะ8312นี่ครับรายการตัวอย่าง นะครับผมสวยนะฮะงานละเอียดมากนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะนี่ฮะ คมชัดเนื้อทองนี่ผมชอบเป็นพิเศษนะครับแต่แล้วแต่นะครับว่าใครชอบสไตล์ไหนนะฮะ ฐานจะเรียบร้อยนะฮะดูชัดเจนอ่านคำว่าไอ้ไข่ดูชัดเจนนะฮะเห็นไหมฮะ มือพนมนะเห็นนิ้วเลยนะฮะดูนะฮะหน้าตาคมชัดคิ้วตาจมูกปากสวยนะฮะ ได้สัดส่วนนะฮะ สัดส่วนทุกอย่างเลยนะฮะไม่มีตะเข็บอะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะ นี่นะของแท้แบบนี้เลยนะครับทักผมได้นะฮะ นี่เขาเรียกว่าเนื้อทองเทวะนะครับ นะฮะ สำหรับเนื้อทองเทวะนะครับราคาอยู่ที่990นะครับ นะฮะสนใจสั่งแจ้งเนื้อทองเทวะ990นะครับรวมส่งเรียบร้อยนะครับราคานี้รายการถัดไปนะครับ นะฮะเดี๋ยวมาดูเนื้อนี้กันบ้าง เนื้อนี้นะครับเขาเรียกว่าเนื้อแดงเทวะ มาดูครับสีจะออกเหมือนนาคนะฮะ เห็นไหมครับ สีเหมือนนาคเลยครับเดี๋ยวดูองค์อื่นนะครับเดี๋ยวสักครู่นะฮะ คัดผิวสวยๆให้ดูกันเลยนะครับ เอาละมาดูกันนิดนึงนี่ฮะเนื้อแดงเทวะเอามาดูนิดนึงซูม โอเคนี่ฮะสีเหมือนนาคนะครับ สวยงามนะฮะคมชัดเส้นผมเห็นไหมฮะคิ้วตาจมูกปากนิ้วมือ นะฮะนิ้วนะฮะ นิ้วเท้ามีหมดเลย เป็นไงฮะงานละเอียดขนาดไหนผมให้ดูเลยนะฮะ นี่นะฮะอยากได้ของแท้นะฮะแล้วงานสวยๆแบบนี้นะครับตอนนี้ราคายังไม่แรงนะครับราคาเพิ่งเปิดตัว นะครับดูนะฮะมีเลขโค้ดชัดเจนนะครับใต้ฐานเห็นไหมฮะ นะฮะ636เห็นไหมอย่างเลขนี้เป็นตัวอย่างเห็นไหมครับนี่แหละครับของสวยๆนะฮะ โอเคครับ อันนี้เขาเรียกว่าเนื้อแดงเทวะนะครับ รายการนี้นะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ890นะฮะบอกแจ้งได้เลยนะครับเนื้อแดงเทวะ โอเครายการต่อไปนะครับผม มาดูนี้กันบ้างครับสวยๆ ใครที่ชอบออกสีลมดำมันปูนะฮะมาดูเลยฮะ ชนวนมันปูมา นี่ฮะ ชนวนมันปู ดูผิวฮะเป็นไงฮะ ใครที่ชอบเนื้อลมดำมันปูนี่เลยฮะแนะนำเลยฮะดูฮะ เห็นหูไหมฮะเห็นเส้นผมไหมฮะเห็นมวยผมไหมฮะ นะฮะลูกตาปากจมูกทุกอย่างต้องคมชัดแบบนี้เนี่ยผมซูมให้ดูเต็มๆเลยนะ นี่ผมบอกให้นะฮะของแท้ต้องอย่างนี้นะฮะโทษนะฮะ ซูมมากจากโฟกัสไม่ได้สักครู่นะฮะ นี่ฮะเห็นความละเอียดของงานนะฮะดูให้ดี นะฮะนี่แหละไอ้ไข่ ใต้ฐานมีโค้ดทุกองค์อย่างที่ผมบอกนะฮะของแท้ต้องมีโค้ดจำไว้นะฮะ อันนี้ เป็นตัวการันตีอย่างหนึ่งเลยนะครับแล้วเลขต้องไม่ซ้ำกันแน่นอนผมการันตีเลยนะฮะ อันนี้นะฮะเนื้อชนวนมันปู นะครับราคาอยู่ที่990นะครับผมนะฮะเนื้อนี้จะหายากนิดนึงจำนวนน้อยกว่าเพื่อนนะฮะรายการต่อไปนะครับผม รายการต่อไปมาดู อันนี้นะฮะ เนื้อสำริด สวยไหมฮะเนื้อสำริดสวยไหมฮะนี่ฮะมาดูเลยนะฮะนี่ดูตาดูซะก่อนนะฮะตามวยผมคิ้วเส้นผมเป็นไงครับ ดูนิ้วมืออันนี้จะชัดเลย นะฮะเนื้อสำริดนะฮะใต้ฐานมีโค้ดเหมือนกันนะสวยจริงฮะนี่ฮะสวยทุกองค์นะฮะผมบอกเลย นะครับใครที่ได้ไปไม่ผิดหวังนะฮะ ปลุกเสกดีพิธีใหญ่นะครับพุทธคุณสูงผมบอลไข่แหลมการันตีให้เลยนะครับรุ่นนี้ดีจริงๆผมเลือกนะฮะผมจะเลือกของที่มีพุทธคุณเข้ามาแต่ละครั้งนะฮะผมจะไม่สุ่มสี่สุ่มห้าเอาเข้ามานะครับรุ่นไหนที่ผมดูแล้วพิธีดีพิธีใหญ่นะเจตนาการสร้างดีชัดเจนผมเลือกก่อนเลย นะฮะและอย่างรุ่นนี้ก็เหมือนกันนะฮะสัมผัสได้ครั้งแรกคือพุทธคุณมีเลยฮะ จับปุ๊บรู้เลยนะฮะเพราะว่าของเพิ่งมาถึงผมวันนี้นะฮะ ลงมาให้ทุกท่านชมกันเลยนะฮะ นี่ฮะอันนี้นะครับอย่าลืมนะครับเนื้อสำริดนะฮะ เนื้อสำริดนะฮะสร้างน้อยนะครับอันนี้อยู่ที่890นะครับ นะฮะ ดูนะฮะสนใจแจ้งเลยนะครับเนื้อสำริด890นะฮะทักผมมาได้เลยนะครับ เอาล่ะครับเนื้อสุดท้ายนะฮะอันนี้สวยมากอันนี้ผมชอบสุดๆนะฮะเดี๋ยวมาดูกันที่ รายการต่อไป นะฮะนี่เลยฮะไฮไลท์นะฮะผมชอบจริงๆจริงๆเลยฮะจริงๆเลยฮะอันนี้ถูกใจผมมากที่สุดนะฮะ เนื้อสนิมเขียวมาดูกัน ไม่ใช่ครับขอโทษ เนื้อเขียวพาติน่าเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะฮะสักครู่นะฮะ จะโฟกัสนิดนึงนี่ฮะเขียวพาติน่า ผมบอกได้เลยว่าองค์จริงเหมือนหยกเลยนะฮะสีเหมือนหยก สวยจริงๆฮะสม่ำเสมอสีสันสวยงามถ้าเลี่ยมขึ้นคอนี่บอกได้เลยนะฮะ นี่ฮะเลขชัดเจนนะฮะ2 6222มีโค้ดนโมอยู่ด้วยนะฮะ งานเนี้ยบงานละเอียดนะฮะใครไม่รู้นึกว่าเอาหยกมาแกะสลักเป็นพี่ไข่นะฮะผมชอบมากนะฮะรายการนี้นะฮะ อันนี้พิเศษเลยแต่รายการนี้ราคาจะสูงกว่าเพื่อนนะครับเพราะว่ามีน้อยกว่าเพื่อนจริงๆรายการนี้อยู่ที่ 1,590 นะฮะ สนใจติดต่อผมได้เลยนะครับ สนใจนะฮะโทรมาบอกผมเลยแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะฮะแล้วก็แจ้งรายการเลยครับว่า เนื้อเขียวพาติน่านะฮะ โฟกัสจะจับยานนิดนึง นะฮะ โอเคใครชอบรายการนี้นะฮะนี่ผมให้ดูความเขียวของเขานะเดี๋ยวสักครู่นะ เนื้อเขียวๆแบบนี้นะฮะ เนื้อเขียวๆแบบนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูหลายๆองค์ก็ได้อ่ะ นะฮะหลายๆองค์เดี๋ยวมาวางดูทีเดียวเลยนะฮะ เดี๋ยวดูภาพรวมกันเลยนะฮะภาพรวมนะฮะสักครู่นะฮะผมจะให้ดูทุกองค์เลยนะฮะ ใครที่ชอบสีไหนเป็นพิเศษนะครับก็คือทักมาเลย นะฮะ มาดูกันให้ครบ6เนื้อเลยนะครับ โอเคครับมาแล้วครับมาดูกันเลยนะฮะนี่ฮะ นะฮะ รายการย้อนกลับไปดูเมื่อสักครู่ได้เลยนะครับว่าผมแจ้งราคาแล้วก็แจ้งเนื้อไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับใครที่ชอบเนื้อไหนทักหาผมเลยฮะแต่ละเนื้อนะครับพุทธคุณเท่ากันนะฮะอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบอย่างเดียวนะฮะ